น้องชาย รีบหนีไป เราช่วยฉันรายงานให้กับกองพันคังหลงที่อยู่ข้างนอกทราบ ว่าส่วนลึกของภูเขาชูมีคนที่ต้องการความช่วยเหลือด่วน ฉันจะถ่วงเวลาไว้ให้นายเอง
อยู่กับฉัน นายไม่จำเป็นต้องห่วงเรื่องการเอาตัวรอด
ทำไมนายถึงได้โง่นัก ไม่รู้หรอว่าที่นี่อันตรายแค่ไหน เร็วเข้า วันนี้ฉันเข้าตาจน และฉันอยากช่วยชีวิตนาย
ฉันมาที่นี่เพื่อช่วยนาย ตราบใดที่ฉันอยู่ที่นี่ นายก็ตายไม่ได้
น่าหัวเราะ ทำไมนายถึงมาคนเดียว ช่วยเราหรอ ยังล้อเล่นอยู่ได้ รีบหนีไปในตอนที่ฉันยังมีลมหายใจ รีบหลบเร็ว จบแล้ว มันสายเกินไป
ดับสูญ
ใครมันกล้ามาทำร้ายฉัน นั่นนั่นนี่ น้องชาย รีบหนีเร็ว กี่ปีแล้วนะ ที่ไม่มีใครมาหาเรื่องฉันแบบนี้
วิญญาณพฤกษา นายกักขังคนมากมายไว้ในวัดนักพรตเต๋า จุดประสงค์ที่กักขังคนไว้ก็เพราะต้องการดูดซับพละกำลังของคนอื่น เพื่อเอามาต่ออายุขัยให้กับตัวเอง ถ้านายร้องขอความเมตตาตอนนี้ ฉันอาจพิจารณาที่จะไว้ชีวิตนายก็ได้ ไม่งั้นฉันจะฆ่านายอย่างไร้ปราณี ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ